อุปกรณ์ความคิดสร้างสรรค์
มันเหลือสุดท้ายมาช่วย ห้าสิบบาทแล้วหนูมาจ่ายเพิ่งมาจ่ายเมื่อวาน
วางตะข่ายป้องกันหนูไม่ขึ้นไปกัดสายไฟ ส่วน
ผมก็จ่ายบ้านไม่ค่อยจะมี
ตุ๊กตาที่รับ สายไฟอยู่นั้นเป็น ฉนวนแข็ง
โน่นแล้วไม่ไปให้เกิด จะไปทำบ้านเจ๊อ้วน
ที่แรงจ่าย
ว่า
สายเคเบิลขนาดใหญ่จะ รับกำลังงานไฟฟ้าไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์
รอหลานมันมาว่ากาวไข่มาให้
ของ ความทนได้ของสาย
แม่ผาสี่
และตัวความต้านทานที่ต่อขนานกันไว้เพื่อตรวจสอบ
อาทิตย์ที่แล้วก็มา นี่จะเข้าอีก
ปริมาณไฟฟ้าที่มีการใช้งานจริงในแต่ละวัน ที่มีการต่อขนานไว้ด้วยความต้านทานซึ่งรวมกันแล้วจะไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นต่อ
มา
ไว้
แทนแทน
ห้าตัว ความต้านทาน
ไปไป
ที่จะเปิดปิด
รอเอาจากนั้นมันนำมารวน
โดยอัตโนมัติ โดยใช้ มาตรวัดที่เป็น
น้อง
ก้ามปู เป็นโลหะที่
ขายไปแล้ว
หุ้มโดยฉนวน ก้ามปู คาบสายไฟเอาไว้ อาศัยสนามแม่เหล็กจากการ ที่เกิดจากการไหลของกระแสไฟฟ้าในการใช้งานกระแสไฟฟ้าที่ปลายทาง
ไม่ได้เห็นหน้าแม่
เมื่อมีปริมาณความเข้มเพียงพอ
ช้างของ
สนามแม่เหล็กนั้นจะ เหนี่ยวนำให้เกิดกระแสไฟฟ้ากับ ลวดใน
แกมาช่วยยี่สิบบาท
มาตรวัดก้ามปู
เอาคนมันกินไม่เหมือนกัน
ซึ่งจะใช้ ส่งไป
ซื้อดิร้อยหนึ่งอ่ะ
ที่โซลินอยด์ของ
ร้อยนึงอะซื้อ
ไอ้นี่ยี่สิบหนูกินได้สามมื้อ
นี้
สวิตช์แม่เหล็ก
เหลืออีกยี่สิบได้เหล้าอีกตั้งครึ่งถุง
ที่เป็น ขดลวดและแกนเหล็กสไลด์
ไม่มีตังค์ เพราะของชอบ
กระ <coughs> แสไหลผ่านขดลวด
ชอบอยู่
และดึง
ไอ้หลามไอ้เบนที่ชอบ
กระสนามแม่เหล็กดึงแกนเหล็กให้ทำการตัดต่อ
ไอ้หลานที่ชอบแต่ผมไม่ค่อยชอบวันนี้
กระแสไฟฟ้า
ผมยกไปแต่
ที่จะไหลผ่านความต้านทาน
แม่ เก่าอ่ะ
ตัวอื่นๆ
ไม่ได้ไม่ได้กบนะเขาก็ตามมาสามกิโลเป็นสี่ร้อยตัว
เช่น ห้าตัวเท่ากับสิบจังหวัดเป็นต้น
แล้วมันเทลงไปมาพวนผ่านมามัน
ในการตรวจสอบ
ตามแม่แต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 ่นั้นปฏิญาณก็จะ
สภาพความเป็นกรดเป็นด่างของ บรรยากาศความชื้น ในทะเล
กบแล้วนะถ้าทำดี
จะมี
จะทำประจำกบ
บิสมัส
ทำประจำ
คือ
เข้า
ของเหลวที่ได้การ
ทำอะไร
การ
หานานเข้า ใส่ตะไคร้
คั้นน้ำดอกอัญชันแล้วกรองเอาส่วนที่เป็นสีออกไป
แต่ แต่แม่เรา เรา
บิสมัทจะทำปฏิกิริยากับ
เนี้ย แล้วก็
สภาพบัฟเฟอร์ใน
แล้วก็ชอบซื้อ
ความชื้นในบรรยากาศ เป็นข้างขึ้น
แต่แม่มะม่วงตักตักตักใส่
บิสมัทจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ข้างแรมจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู
ไอ้เครื่อง ได้แต่ไป
มีความ
ตักแล้วก็
เข้มข้นของ
เนี่ยโอ้
สารละลาย
เมื่อก่อนอยู่บ้านนอกกับแม่จับกบให้กินบ่อย
ที่เป็นความชื้นอยู่
แต่รู้ว่ากบแม่งเยอะ
คือกี่ค่ำกี่ค่ำ
งูก็เยอะด้วย
จะทำให้สีนั้น จางหรือเข้ม มากน้อยแค่ไหน เรานำบิสมัทมา เสียบไว้ เพื่อให้สัมผัสกับความชื้นและทำปฏิกิริยากับ อิออน ในบรรยากาศ เป็นสภาพความเป็นบัฟเฟอร์
ก็ลมแรง
สภาพเป็นน้ำย่อย
ครับ
กรดน้ำย่อยด่าง
เนี่ยอย่างเงี้ยเล่นว่าวรู้
สำหรับ ใน กลางคืนในเวลากลางคืนทางทิศใต้ในการเดินเรือทิศใต้จะเห็น ดวงอาทิตย์ อยู่ หก
เออ
ดวงหรือห้าดวงเนี่ย
เลือก
เรือมันเส้นตรงอยู่ทางทิศใต้ ดวงดาวดาวฤกษ์ บางทีก็สลับวันมา แล้วอยู่ทางนั้นตลอด
บ้าน
ไม่เคลื่อนไปไหน ทั้งคืน การจังพีด
โอ้เมื่อวานเมื่อยกรถกลับ
การต่อสายพานโดยการจังพีดก็คือสายเคเบิลขนาดใหญ่ที่เขาคว้าน
บ้าน ไอเราคิดมีเรื่องจะได้ ดีอ่ะ
ตัว
ป้าง
หนึ่งให้ มีรู และตัวที่คว้านมีรูนั้นจะถูกเป่าไฟให้ขยายตัว ส่วนตัวที่เป็นเดือยจะมาเสียบจะถูกแช่เย็นไว้ให้มีขนาดเล็กลง และเมื่อทั้ง สองส่วนนั้น เย็นลงปกติ ส่วนที่เราความเคยว่าความร้อนอยู่จะหดตัวลงมารัด ส่วนที่เย็นและส่วนที่เย็นนั้นเมื่อ อุณหภูมิสูงขึ้นก็จะขยายตัวลงมาฟิต แล้ว ดึงรั้งไว้ด้วย เนาะ โลหะที่เป็นเกลียว เมื่อจังพีเสร็จจะอาจมีน็อตให้ขันอีกตัวให้แน่นแล้ว หุ้มด้วยยางฉนวนยาง ที่มันโดนความร้อนแล้วจะอ่อน นำหุ้ม จากนั้น ดึงรั้งไว้ด้วย โลหะ
ตีกลับไม่ได้เสียเท่านี้
ชนะโลหะอีกครั้งหนึ่งที่ขันไม่เกลียว เป็นเข็มขัด รัดแน่น
บ้าน ไอ้เล็กก็รู้ไอ้พลอยก็รู้ หลานแก
อืม คือมารากแก้วนั้นขนาดใหญ่นะพืชไม้ยืนต้นรากแก้วนี่ขนาดใหญ่ลงไปถึงรากแขนงจากนั้นเป็นรากฝอย เป็นสัตว์เล็กสุด อืม มาดูที่ชีววิทยามั่งชีววิทยา มันจะแบ่ง แยก สิ่งต่างๆเป็นสปีชีส์ จากสปีชีส์แยก แยกแบ่งแยกออกไปเป็นคลาสจากคลาสแบ่งแยกมาเป็นโมเดล ในสปีชีส์ของมนุษย์และสัตว์ จะ แบ่งแยกคลาสออก ด้วยจำนวนโครโมโซม ในคลาสของแมลงจะมี separate species หรือสปีชีส์ย่อย โดย แบ่งแยกโดยอาศัยรูปแบบของปีกและ ขาของแมลง หรือไฟ แบ่งออกเป็น type เรียกคือปีกแข็งปีกอ่อนมีขามากมีขาน้อยไม่มีขา ปีกแข็ง และปีกอ่อน มีปีมีทั้งปีกแข็งและปีกอ่อน จากนั้นแบ่งแยกออกเป็น ซีรีส์ ออกเป็นคลาสด้วย หน้าตาความวิกลจารแล้วแบ่งออกเป็นซีรีส์โดยใช้กรุ๊ปเลือดซึ่งปกติทั่วไป มนุษย์และสัตว์มันมีอยู่เก้ากรุ๊ป กรุ๊ปทั่วไป A B A B O A R H B R H B A B R H
เราก็คนจูงหมา
O R H
จูงหมาไปตีหมาเขา
และ O R H กรุ๊ป จากนั้นใช้ ชื่อ ท้องถิ่น
แบบนี้เขาเขาหาว่าเอาหมาเรา
เพื่อแบ่งแยกเป็นชนิดของแมลง เช่นแมลง หกร้อยชนิดเจ็ดร้อยชนิด
อ้าววันนี้
สิบทวีปจะเป็นหกพัน
พวกนั้นไม่มีเห่าไม่มีเสียง
หรือ หกพันเจ็ดพันชนิดในทวีปนั้นแบ่งอีกเป็น สิบเขต จะมี ถึงหกหมื่นเจ็ดหมื่นชนิด
ตามอารมณ์
คนก็ต้องมี
ทำงานทำงานสอนเด็กหน่อยแนะนำเด็ก
ไม่ใช่เสาไฟฟ้า
เราแบ่งวิชาชีวเราแบ่งออกเป็นสปีชีส์สปีชีส์ที่หนึ่งคือดาวฤกษ์สปีชีส์สองคือดาวนพเคราะห์สปีชีส์ที่สามคือดวงจันทร์สปีชีส์ที่สี่คือดินสปีชีส์ที่ห้าคือน้ำ
มัน
สปีชีส์ที่หกคืออากาศ
โอ้โหถ้าฝนลง
สปีชีส์ที่เจ็ดคือแร่ธาตุต่างๆสปีชีส์ที่แปดคือมนุษย์สัตว์
โน่นบ้านแม่เจนเมียลุงนาบอกจะดึงมาเลยตอนกำลังต้มจะมานี้นะเนี่ย
สปีชีส์ที่เก้า คือ
ผักดองดองไว้
พืช
ตัวแบบนั้น
สปีชีส์ที่สิบ
ไม่ได้ตี ขยำเรียบร้อยยังไม่ใส่น้ำซาวข้าว เออเทใส่แก่
สัตว์ พืช
ก็พายกระเป๋าหนี เลย
เชื้อโรค
แล้วผักไม่เสียแล้วเหรอ
ไม่ได้ตั้งชื่อเป็นสปีชีส์แต่
เทน้ำซาวข้าวใส่แล้วนะคะ
เป็นคลาส
ข้าวเกลือข้าวอะไรเรียบร้อยแล้ว
บอกมาใกล้ๆกับพืชและสัตว์นั่นคือพาหะนำโรค
เออถ้า เราไม่ได้ขยำไว้น่ะอันนี้หนูใส่ไอ้ โหลไว้แล้วปิดฝาไว้ด้วย
เป็นสปีชีส์ที่สิบ แต่ไม่ได้จัดไว้ในสปีชีส์ใด
แล้วก็เมื่อเช้าให้แก่แหละ เทน้ำซาวข้าวเพราะว่าข้าวมันต้องเป็นใหม่ กลัวจะแข็งแล้วมันกินไม่ได้
จำนวนโครโมโซมที่เท่ากันแต่หน้าตาไม่เหมือนกันจะแบ่งแยกออกไปเป็นโมเดล ในคลาสของ สัตว์ต่างๆ สปีชีส์เดียวกับมนุษย์
ดองไม้ดอง ผักไม่ได้ถูก
เกสรของ
ร้อน
พืชที่จะ
เวลา
ที่ขยายพันธุ์ จะเรียกว่าสเปิร์ม
ผักกาดดอง
โดยมีความยาวของโครโมโซม
น้ำซาวข้าว
ผักกาดดองก็เหมือนกัน
ที่จะมา ของยีนโครโมโซมที่จะมา
ที่เขาเอามาแกง
ติดสนธิกันและมีขนาดเท่ากันความยาวถ้าขนาดไม่เท่ากันจะเรียกว่าสปอร์ สิบเอ็ดนาที จบ การต่อเอาเข้าเสือเข้าเหวียงด้วยการจังผีแบบ ไฟนั้นก็ ใช้ ด้วย ในเครื่องยนต์กระจายน้ำแบบเข้าเสือเข้าต่อนั้นจะมีการ หยดน้ำมันหล่อลื่น บ่อยครั้ง มียามเรือเดินที่จะ
วันนี้มีอะไรมาให้มา หัวหมาไม่มีเลย
เออไม่เห็นก็แจก
ทำหน้าที่คอยหยอดน้ำมันหล่อลื่นให้กับก้านลิ้น ต้องส่งลิ้น และส่วนเคลื่อนไหวต่างๆ ของเครื่องกลจักรให้น้ำแบบเข้าเสือเข้าต่อ
อะไร เดี๋ยวมา
หาภาพวิวที่ไหนไม่ได้
เอามันยืดหน่อยสิแขนมันยาว
สิบสองนาทีสิบสามนาที
แม่เดี๋ยวมาเว้ย รักยายเออเมื่อแปดโมงเลยไป
เออ ถึงมาแล้วหรือเปล่า
ไปไปรอแกต้องนาน โอ้โหเมื่อวานนี้รอแกโอ้โห แปดโมง
โอ้วานตลาดนัด
ไปโอ้โห
แต่ตลาดนัดตรงนี้กู
ธรณีวิทยา
เมื่อวานครูยังบอกกับลูกเขาบอกไอ้ก้อนยังบอกเลยวันนี้วันพุธแม่จะไปตลาดนัดหรือเปล่า
บนภูเขาจะมีดานตื้นแต่เป็น
โอ้โหไปรอยายซะ
ดานงอก
ไปตุ๋นไข่ไว้
ขุดไปก็เจอตาน้ำ
อ๋อมีผักแล้ว
เมื่อเจอตาน้ำเมื่อขุดต่อไปจะเป็น
ตลาดน้ำต้อยแกนู่นน่ะ ตังไหนได้ยังไม่ตังปุ๊บ
ก่อนถึงดานและดานกรุงเทพดินตะกอน
แล้วเช้ามาเนี่ยโอ้โหเนี่ยลง
ทับถมปากแม่น้ำ
นี่อ่ะ
เกิดจากกระแสน้ำที่พัดพามาจากภาคเหนือภาคกลาง
นี่ครับต้อยเจอตาน้ำใต้น้ำเนี่ย
อายุมันสั้น
เนี่ยนะกระดาษเนี่ยนะ
แซวหน้าดู
เรียนจะได้สักเท่าไหร่หัวหน้าสีบอกให้เก็บของบ้านครับโอ้โหเรานึกว่าเยอะก็ให้เขาให้คนที่หน่วยไปแล้ว
ผมบ้ามุกลมนะ ดานกรุงเทพประมาณ
เออให้คนที่หน่อยไปแล้วให้เราไปเก็บ
ตั้งแต่สิบเจ็ดถึง สามสามเมตร
ก็ไม่มีคนไปเอา
ขายได้
ตอกเข็มสูงเลย
ได้แค่ สี่สิบห้าสิบบาท
ตอกเข็มรับ
ก็ไม่มีคนขึ้นไปเอา
หนักตึกสูง
ให้เขาหมด
มันให้เขาหมด
สูงเต็มที่ไม่ได้อย่างตึกใบหยกนั้นสูงหกสิบแปดชั้นแปดชั้นนั้น
กระลงกระดาษขายบ้าง
แต่ก่อนสมัย
อาจทำให้ดานแตก
ที่เราไปบ้านแกที่ว่าที่
บ้านชั้นเดียวบ้าน บ้านชั้นเดียวไม่มีน่าจะลงมาถึงชาสาเลยครับ
เขาเหมือน
แล้วก็
ไง
เสาชาสาครับต้องเป็นคอนกรีตอ่อนสองชั้นครึ่งหรือบ้านไม้สองชั้นครึ่ง ที่สินค้าสังหาริมทรัพย์ที่จะตีค่าตีราคาได้
ตุ๋นไข่ไว้ กินข้าวก่อน
สำหรับอิฐบล็อก
มาจากหาดใหญ่
เป็นซีเมนต์ที่ หินปูนระเบิดหินปูนลงมานั้น
เนาะ อืม
อืมเมื่อสินค้าอสังหาริมทรัพย์ใช้สร้างโรงเก็บวัสดุ
มีตุ่นไว้จะกินกับอะไรอ่ะ
เป็นบ้านพักในสวน
มากะเพราก็รอบทั้งวันเลย
ไรนาสวนโรงเก็บวัสดุ ที่ทำเป็นชั้นเดียว
เนี่ย
ถึงสองชั้นครึ่งก็
เราโทรไปโทรมาได้หมดถ้าใคร
ไม่ใช่ ถ้าเป็นอิฐบล็อกก็ไม่ใช่ อสังหาริมทรัพย์ที่จะ ให้ธนาคารประเมินราคาธนาคารจะไม่ประเมิน บ้านอิฐบล็อก
มา หา
ไม่รับจำนองจำนำบ้านที่ทำด้วยอิฐบล็อก
หาคนที่เจ็ดร้อยเลยอะ
ความรู้
ต้องทำด้วยคอนกรีตหินอ่อน สองชั้นครึ่งขึ้นไป
อ้าว
เมื่อที่
ทำไมอ่ะ
ตามสมควรแก่เหตุ